เกมนี้เงียบได้ไหมเนี่ย ให้ เกมให้ อธิบายเอาเลย <coughs> เจ็บคอจัด หวัดก็เป็นอีก แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้น ทำไงได้นะ ของเงียบด้วย จะบอกว่า MP5 ไปปลดล็อกในคอมมา แค่นั้นแหละไปปลดล็อกในคอมครับคือไปเล่นในคอมอ่ะง่ายๆ โอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bloodstrike Mobile Version นะครับเวอร์ชัน mobile เวอร์ชันโทรศัพท์ <laughs> ไม่พูดเยอะ เฮ้ยโดดเยอะจัง 30 เฟรม 30-40 เฟรมพอเล่นได้แหละ โอ้ติด ไม่ได้เล่นนานเลยเดินติดกำแพงบ่อยจัด โอ้ยเชี่ย หมายถึงไม่ได้เล่นในโทรศัพท์นานแค่นั้นแหละ เดินติดกำแพงอย่างเดียวแต่ในคอมนี่ ก็เล่นก็ถ้าว่างก็เล่นตลอด ถ้าว่างนะย้ำว่าถ้าว่าง แคกซิกอะไรของเองวะ โอ้ย <laughs> คันแขนนะนึง เชีย แม่งโหลดดรอปตัวนี้โดโดเลย เหรอ บ้า แม่งหลบ มันหลบเหมือนรู้ว่าจะยิงทางไหนอะ เอาเชียย่อ มันหลบเหมือนมันรู้ว่าจะยิงไปทางไหนอะ แบบตัวนี้ฉลาดจัด ขนาดขอบแมปยังรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย ปะเอา40คนแล้วเหรอโคตรไวเลย ของแต่งมีน้อยว่าจะเล่นปะปั๊มเวลปืนไปเรื่อยๆ ไอ MP5 เนี่ย ข้างหน้ามีปะ เกือบตาย ไม่ ไม่ใช้ยานี้ เอาถอยเลย สวย โอ้ยเชี่ย เดินยิงเพียวๆเลยเมื่อกี้ เอ้ยเลยแคกซิกดีกว่า ไม่แคกซิกตุกใจ <laughs> KG6 นะครับแคกซิกก็ได้เค้กซิกเค้กซิกอะไรทุกอย่าง เรียกไม่ถูกเลย แต่ขอเรียกว่าแคกซิกแล้วกันเรียกง่ายเลยละ KAG 6 โอ้คันคอคันหัว 1 วันพันกว่าเรื่องช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปหรอก ก็ YouTube ก็ทำตลอด แต่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เพราะว่าติดเรียนอะแค่นั้น YouTube ช่วงนี้ ขออีกพันเดียวซื้อ UAV หน่อยเถอะ โอ้ยข้างหน้าก็มีคนโดดมาอีกแล้ว โอ้ยเหี้ย เอาเหี้ยอะไรวะนั่น ทำไมมันตายอ่ะฮัลโหล อ๋อข้างหลัง ได้เปรียบ มา อุ้ยเหี้ยเอา ฮะ กระตุกอะไรอ่ะ โอ้ยใส่ตัวเหี้ยนี้ไม่เพิ่มเลือด แม่งนะ ตานี้น่าจะเป็นตาที่เล่นอ่อนที่สุดเพราะไม่ได้เล่นนานวงเล็บในโทรศัพท์ นานจัดอะนานจนฟอร์ม drop อะ ขอโดดตรงนี้ได้ไหม <laughs> รู้แล้วเหรอว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อน อ่ะ โอ้ยตรงนู้นนี่ จะลัดคิวสักหน่อย คือเขี่ยชิบหายละ ยิงโดนเหรอยิงโดนอีกเหรอ แต่มันรูเยอะจริงยิงโดนไม่แปลก เล่นกากเองฮะตานี้กากมาก ฮะ เป็นของแต่งเหรอของแต่งอะไรอ่ะอยากรู้จังเลย ขอดูขอดู <laughs> เรียบร้อย ขอดูหน่อย คนเล่นนั่นแหละเอาจริง ผมว่าตายว่ะ ไหม <laughs> เรียบร้อย เป็นไงฮะ จังหวะนี้คุณเกฟ ฟานออกเสียงผิดขอโทษที AK แล้วแต่กระสุนเหลือแค่30นัดสุดท้ายนะครับ ขึ้นมา ซ้ายมือ6นัดสุดท้าย เรียบร้อย ตกลง มีกระสุนด้วย อ้อมซ้ายมาอุ๊ยโดนยิงขึ้นต้องขึ้นจังหวะนี้ต้องขึ้นแล้ว ขึ้นยังไงเอ้ากูกระโดดโบ มาแล้วซ้ายมือเรียบร้อย ตายไหม ล้มอะ เรียบร้อย อ้าวยังเกิดอีกรอบนึงนะครับ โดดมาอ้าวไม่มองจอด้วย ฮัลโหลเจ๋โอเค โดดซ้ายมา ไงต่อโดดตรงคนที่มีปืนด้วยเมื่อกี้มีกล่อง อุ้ยเชี่ย ซ้ายมือต้องหนี อุ้ย เอ้ยโดดไปแล้วโดดลงไปแล้วไงต่อ ขวามือ มีไหม ตอนนี้กล่องมีปืนฮะ ทั้ง AK แล้วก็เวกเตอร์ ข้างล่างนะครับ ยังไงต่อ เสียงเท้าคือดังมาก กำลังขึ้นมาหรือไงฮะ ทางสะดวก ขับปะทะกันข้างหน้า โอ้ย เกาะทอง อ้าว แต่คนเกาะทองหนี ออกซ้ายมาฮะ ทางตัวละครโนวาคนนี้จะทำยังไงต่อ เอ้ย เขาขึ้นมาแล้ว แต่เขาก็ ลงไปนะครับ ไงต่อ โหนขึ้นมา ใช้ซิปไลน์สวนกันไป ซ้ายก็มี โอ้ มีทุกทิศเลย ข้างล่าง อุ้ย ขึ้นมาด้วยว่ะ ตอนนี้คือไม่มีการเกิดใหม่แล้วฮะ ตายแล้วคือตายเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวงสุด เอ้า แล้วปล่อยให้ตัวเองตายครับผม ฮะ ชื่อสปีดแฮกเหรอ มาต่อนะฮะ ทางสปีดแฮกเขาจะทำยังไงฮะ จังหวะนี้ ขอดูหน่อยไหนๆตัวเองก็ตายแล้ว <laughs> เล่นอ่อนเอง ขอดูหน่อย อ้าว ซื้อ UAV มาครับผม อยู่กันคนละทิศละทางครับ ใช้ผ้าพันแผลมา คุ้มไหมเนี่ย <laughs> ฮะ คุ้มไหมเนี่ย วงมูฟมาแล้วนะฮะ หลังเข้า อุ้ย เอ้า ยิงพื้นทำไมอ่ะ เฮ้ย เอื้อ เรียบร้อย อ้าว เกิด อ้าว ตาย เรียบร้อย เป็นฝั่งโคปีคอกกรีนนะครับ ที่ได้ MVP ได้ครับที่หนึ่ง อยากโชว์ loadout มากเลยอะ loadout โคตรเน่าอะ loadout โคตรเน่าอะตาเนี้ย